สวัสดีครับทุกคน วันนี้แอดมินก็ขอทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาพูดให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิป ได้รับรู้เหตุการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับเว็บที่มันโกงเรานะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับโดนเว็บโกง เราจะทำยังไงได้ ก่อนอื่นก็ขอเท้าความก่อนนะครับว่าการโกงเนี่ยมันมีหลากหลายวิธี วิธีแรกนะครับที่มันจะโกงเราก็คือโกงด้วยกฎกติกาของมัน อย่างเช่น เราโอนเงินเข้าไป หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เราจะต้องทำเทิร์นหนึ่งเท่าหรือสองเท่าของยอดที่เราโอนเข้าไป ทั้งๆที่เราต้องการแค่อยากได้กำไรแค่ หนึ่งพัน บาท เราเล่นในตาแรกเราเล่น หนึ่งพัน เราได้มาแล้ว เราจะเลิกเล่นได้ไหม ได้ครับ แต่เราไม่สามารถถอนได้นะครับนี่แหละครับ นี่คือกลโกงด้วยกฎกติกาของเว็บพนัน โกงด้วยเทคนิคต่างๆ เช่น เน็ตกระตุก จอดำภาพหาย มีการเปลี่ยนไพ่ หรือว่ากล่องแจกไพ่มีระบบกลไกต่างๆ นี่คือโกงจากเทคนิคของเว็บพนันที่ได้เรียนมานะครับ มีการที่จะโกงลูกค้าด้วยเทคนิคที่เขาจัดทำขึ้นมานะครับ วิธีโกงต่อมานะครับ ก็คือโกงจากเอเย่นช่วงนี้นะครับ ลูกค้าส่วนมากจะถูกโกงจากเอเย่นเยอะมาก คือยังไงล่ะครับ การโกงจากเอเย่นถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะครับ ไปเปิด user ใหม่ โอนเงินเข้าไปผ่านเอเย่นแล้วลูกค้าก็จะโทรไปขอ user ใช่ไหมครับ พอเงินเงินเข้าในบัญชีเอเย่นเรียบร้อย เอเย่นก็นิ่งหายหรือไม่รับโทรศัพท์อีกต่อไป หรือการโกงจากยอดที่ลูกค้าเล่นได้ คือไม่ให้เราถอนเงิน สมมุติคุณเล่นได้หลักพันหลักหมื่นหรือว่าหลักแสนก็แล้วแต่นะครับ แล้วคุณจะถอนคุณกดถอนในเว็บ รอ สามสิบ นาที หนึ่งชั่วโมงก็แล้ว แต่ก็ถอนไม่ได้ พวกเราต้องทำยังไงฮะ ก็ต้องโทรไปหาแอดมิน โทรไปหาเว็บใช่ไหมครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รับสาย แล้วมันก็จะบอกเราว่าระบบมีปัญหา เราเล่นผิดกติกา เราโกงระบบบ้าง และสุดท้ายนะครับ เป็นคำพูดแบบเดิมๆซ้ำๆ ขออนุญาตตรวจสอบ ห้า วัน เจ็ด วัน สิบ วัน แล้วจะแจ้งเรากลับ จริงไหมครับ มีใครโดนอย่างนี้บ้าง นี่เล่าจากประสบการณ์จากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่โดนโกงกันมาเยอะมาก และผมก็เลยจัดทำคลิปนี้ เพื่อที่จะให้คนมาฟังใหม่ๆเนี่ยได้รับรู้วิธีกลโกงของพวกมัน นี่แหละครับวิธีการโกงของพวกเอเย่น แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ คนที่เล่นได้แต่ถอนไม่ได้ เงินพวกเราไม่ได้สูญเปล่านะครับ เงินที่เราเล่นได้ มันจะไปไหนรู้ไหมครับ พอถึงวันที่เอเย่นจะต้องเคลียร์กับโต๊ะใหญ่ หรือต้องเคลียร์กับเว็บ สมมุตินะครับ เอเย่นเคลียร์ยอดทุกวันศุกร์ เอเย่นมันก็จะเอายอดของเราที่เล่นได้นี่แหละครับ ไปขึ้นเงินกับโต๊ะใหญ่ หรือขึ้นเงินกับเว็บ มันก็จะได้เงินใช้แบบสบายๆ ง่ายไหมครับทุกคน การหาเงินของพวกมัน ทุกคนเจอปัญหานี้เยอะมาก ก็จะมีพวกหน้าม้า ชอบมาปล่อยข่าวบอกว่าเว็บนี้เว็บนั้นไม่ผ่านเอเย่น คำตอบนะครับทุกคนไม่จริง ทุกเว็บมีเอเย่นทั้งหมด เพราะเอเย่นเป็นแขนขา เป็นฐานที่จะสร้างลูกค้าให้กับพวกเว็บ เพิ่มรายได้ให้กับเว็บมหาศาล แล้วทำไมเว็บไม่ต้องการเอเย่นนะครับ เว็บอยู่เฉยๆ เงินไหลเข้ามาในบัญชีเยอะ เว็บไม่มีส่วนเสียอยู่แล้ว มีแต่ได้กับได้จริงไหมครับ แล้วทำไมเขาไม่ยินดีที่จะรับเอเย่นล่ะ เพราะเอเย่นหาเงินให้พวกเขาอ่ะ ฉะนั้นแล้วนะครับทุกคน เล่นเว็บไหนก็เจอเอเย่นทุกๆเว็บ หนีไม่พ้นหรอกครับ ที่ผมพูดมานะครับ ผมอยากจะให้กับ ให้เพื่อนสมาชิกหรือว่าคนกำลังเล่นอยู่เนี่ย ได้พิจารณาในสิ่งที่ผมพูด อย่ามั่นใจตัวเองเยอะเกินไป อย่าคิดว่าตัวเองเคยเล่นได้ แล้ววันหนึ่งเราก็จะเล่นได้เหมือนกับวันที่เราได้ มันไม่ใช่ความจริงนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนรู้แล้วก็เลิกมันซะ ก่อนที่ทุกคนจะเสียคนที่รักอยู่ข้างๆตัวของคุณไป อย่างน้อยๆก็สงสารพ่อแม่ สงสารลูกน้อยๆที่กำลังจะเจริญเติบโตขึ้นมา ผัวเมียที่รักกันมาก แต่ต้องมาประสบปัญหาเกี่ยวกับการพนัน ต้องทำให้ครอบครัวแตกแยก ทุกคนครับ เราถึงเวลาที่จะต้องเลิกเล่นมันแล้ว เพราะว่าเล่นยังไงก็ไม่ได้สักทีนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับ โดนเว็บโกงจะต้องทำยังไง มีคำตอบเดียวนะครับ นั่นก็คือเลิกเล่น คำตอบนี้อาจจะไม่ถูกใจ หลายๆคน แต่มันเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด คนที่ยอมแพ้ เร็ว จะหมดน้อย คนที่ยอมแพ้ช้า จะหมดเยอะ สำหรับคนที่มั่นใจตัวเองสูงและไม่เคยยอมแพ้เลยนะครับ อาจจะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ชีวิตของคุณเอง คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน เลิกเล่นให้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ได้ทุกคนนะครับผม